ชีวิตวัยเกษียณเจเน็ต เขียวย้ายกลับไปทำไร่กับสามีค่ะเรียกได้ว่ามือแตกหน้าไหม้ก็ไม่หวั่นค่ะเจเน็ต เขียววางแผนชีวิตวัยเกษียณย้ายทำไร่ที่บ้านเกิดย้ายฐานทัพกลับไปทำไร่ทำนาที่โคราชบ้านเกิดวางแผนเกษียณวงการทำคาเฟ่ผลไม้วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนักร้องสาวอารมณ์ดีเจเน็ต เขียวมาร่วมงานบวงสรวงและเปิดตัวซีรีส์ล่าสุดรวมถึงได้ออกมาอัปเดตชีวิตค่ะหลังจากที่ขายบ้านที่กรุงเทพย้ายฐานทัพกลับไปซื้อที่ไร่ถึงสิบสองไร่ทำสวนปลูกบ้านที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองตอนนี้จะผันตัวไปทำสวนอยู่ไร่แล้วใช่ไหมใช่ค่ะคือไร่อีเจ้ยซึ่งบอกพี่มัมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าหนูไปทำไร่นะเขาก็บอกว่าดีมากเลยคือโควิดเนี่ยทำให้เราเป็นชาวไร่ชาวสวนจริงๆตั้งใจจะผันตัวเองไปอยู่ที่นู่นแล้วนะแต่ว่าได้ไปเร็วขึ้นแล้วก็ทำอะไรสำเร็จภายในสามเดือนตัดสินใจไปทำสวนเพราะไม่มีงานในวงการใช่ไหมงานในวงการก็ยังคงมีตลอดเลยแต่ว่าตั้งแต่เราเสียรัชกาลที่เก้าไปเราก็อยากจะไปสำนึกรักในบ้านเกิดไปทำไร่ทำสวนไปทำดินแข็งๆเนี่ยที่จากไม่มีต้นไม้เลยให้มันร่มเย็นตอนนี้ทำแล้วสวยงามค่ะเดี๋ยวจะเอาโดรนถ่ายภาพตอนที่อยู่ข้างบนเนี่ยมาให้ชมเดี๋ยวรอได้กินทุเรียนก่อนทุเรียนไร่อีเจ้ยจะอร่อยที่สุดเลยหลังจากที่เธอหันไปทำในส่วนของการทำเกษตรผสมนั้นก็เรียกได้ว่ายอมทุ่มทุนตากแดดตากฝนหน้าดำก็ไม่บ่นทำด้วยความจริงใจและความตั้งใจจริงๆเธอนั้นจะเป็นยังไงกับปัจจุบันนี้ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ